สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ ในที่สุดวันนี้ก็ได้ฤกษ์สักทีนะครับ กับการรีวิวเกมเอกะ gotoubunnohanayome คิมิโตะสโกชิตะอิซึสึโนะโอโมอิเดะนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อเกมนี้มานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลามารีวิวสักทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่ประเทศไทยก็เพิ่งนำหนังแฝดห้าเข้าไปฉายนะครับ ผมก็คิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะได้ดูแล้วนะครับ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดฟูทาโร่เลือกคนอื่นนั้นนะครับจะมีฉากจบเป็นแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมนี้ให้ดูนะครับ ซึ่ง part แรก อี พี หนึ่ง วันนี้นะครับจะเป็น route ของอิจิกะของเรานั่นเองครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเกมมันยาวมากๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับตอนที่เป็นฉากในห้องเรียนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูหนังหรือว่ากลัวที่จะถูก spoil เนี่ยก็แนะนำให้ปิดคลิปแล้วก็ไปดูหนังก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้เรื่องราวเนื้อหาต่อไปเนี่ยก็สามารถดูต่อได้เลยครับ ถ้าทุกคนจำได้นะครับในฉากที่ฟูทาโร่จะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งในห้องเรียนเนี่ยถ้าในภาพยนตร์เราก็น่าจะรู้นะครับว่าฟูทาโร่เขาเลือกใครครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเนื้อเรื่องเนี่ยกลายเป็นว่าฟูทาโร่เลือกอิจิกะเนี่ยจะมีเหตุการณ์ในห้องเรียนเป็นยังไง ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ แต่เนื่องจากว่าลิขสิทธิ์นะครับมันไม่สามารถที่จะฉายเกมนี้ตรงๆได้นะครับ ผมก็เลยจะเอาภาพนะครับจากการที่ผมเปิดเอาไว้เนี่ยมาวางแล้วก็ทุกคนก็จินตนาการตามเรื่องที่ผมเล่าแทนก็แล้วกันนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้ฟูทาโร่ก็เปิดประตูเข้าไปที่ห้องเรียนนะครับ แล้วก็บอกว่าขอโทษที่ทำให้รอนะ ทีนี้อิจิกะก็เป็นฉากที่อยู่ที่ระเบียงเหมือนตอนนี้นะครับ รูปที่ผมขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าหันหลังมานะครับ แล้วก็มีสีหน้าตกใจครับว่าทำไมฟูทาโร่ถึงมาที่ห้องนี้ครับ อิจิกะเขาก็หัวเราะกลบเกลื่อนนะครับ แล้วก็บอกว่า เอ๊ะทำไมฟูทาโร่ถึงมาที่ห้องนี้นะ ฟูทาโร่ก็ถามว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ อิจิกะก็บอกว่า หรือว่าเธอจะไปผิดห้องนะ อิจิกะก็บอกว่าไม่ไหวเลยนะฟูทาโร่ไปผิดห้องใช่ไหมล่ะ ทำไมไม่ยอมฟังสิ่งที่อิซึกิอธิบายดีๆก่อนที่จะมาล่ะ อิจิกะก็ยังพูดต่อนะครับว่าหรือว่านี่เป็นการที่มาหลังจากที่สารภาพรักกับคนอื่นไปเสร็จแล้วเรียบร้อยฟูทาโร่เนี่ยนะชอบเป็นห่วงไม่เข้าเรื่องเลย ไม่ต้องเป็นจะต้องมาหาทุกคนแบบนี้ก็ได้ สารภาพรักแล้วก็ไปอยู่กับคนที่สารภาพรักสิ ทีนี้ฟูทาโร่ก็เรียกชื่ออิจิกะเสียงดังเลยครับ จนทำให้อิจิกะเขาเลิกหัวเราะแล้วนะครับ แล้วก็ถามว่าอะไร ฟูทาโร่บอกว่าไม่ได้มาผิดห้องนะครับ เพราะว่าเขาได้ตัดสินใจตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะมาหาอิจิกะครับ อิจิกะก็อึ้งไปเลยนะครับ แล้วก็กลับมาหัวเราะอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่าพูดอะไรอยู่ฟูทาโร่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ฟูทาโร่ก็ถามว่าฮะตกใจนะครับ ทีนี้อิจิกะก็พูดว่าชัวร์ๆเลยเธอจะต้องมาผิดห้องใช่ไหมล่ะไหนบอกฉันมาซิว่าเธออยากจะไปหาใครนะครับ เดี๋ยวพี่สาวคนนี้จะนำทางให้เอง แล้วทีนี้ทั้งสองคนก็กลับเข้ามาในห้องเรียนครับ อิจิกะก็พูดว่าอ่ะบอกมาได้แล้วว่าอยากจะไปหาใครนะครับ ถ้าเกิดเป็นนีโน่เนี่ยก็อยู่ในคลาสเรียนของเราเองแหละ ฟูทาโร่เริ่มโกรธแล้วนะครับ ก็เรียกชื่ออิจิกะเสียงดังเลยครับ ฟูทาโร่ก็บอกว่า ให้ฉันพูดอีกรอบหนึ่งนะ ฉันมาหาเธอนั่นแหละอิจิกะ ทีนี้อิจิกะเขาก็ทำหน้าเศร้านะครับ โอ้ฟูทาโร่บอกแล้วครับว่าเพราะว่าฉันชอบเธอยังไงล่ะอิจิกะ ทีนี้ต่างคนก็ต่างเงียบแล้วก็อ้ำอึ้งกันทั้งคู่เลยนะครับ ทีนี้อิจิกะก็ทำหน้าเศร้านะครับ แล้วก็บอกว่าถึงได้ถามไงว่าตอนนี้เธอกำลังพูดอะไรอยู่ ฟูทาโร่ก็ถามนะครับว่าเธอพูดถึงอะไร ทีนี้อิจิกะเขาก็โกรธแล้วก็ตะคอกใส่ฟูทาโร่นะครับ บอกว่าฉันไม่เข้าใจความหมายเลยว่าทำไมเธอถึงมาที่นี่เธอถึงมาเลือกฉันทำไมทำไมแบบนี้นะครับ ฟูทาโร่ก็ช็อกไปเลยนะครับ ทีนี้อิจิกะก็บอกนะฟูทาโร่เธอเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ ฟูทาโร่ก็ถามว่าฉันเนี่ยนะเป็นบ้า แล้วก็บอกว่าเอาเถอะฉันจะอธิบายจนกว่าเธอจะยอมเข้าใจให้ได้นะครับ ฟูทาโร่พูดว่าการที่ฉันชอบเธอมันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอจนกว่าจะเข้าใจเองนะครับ อิจิกะเขาก็ทำตาโตนะครับ ฟูทาโร่ก็บอกว่าฉันเห็นมาตลอดเลยนะการที่เธอมีความมุ่งมั่นเพื่อตัวเองและเพื่อความฝันของตัวเองฉันเห็นมาโดยตลอด แล้วก็บอกว่าอยากจะอยู่กับอิจิกะไปตลอดนะครับ อยากจะดูว่าอิจิกะจะไปข้างหน้าได้ไกลแค่ไหนแล้วฟูทาโร่ก็อยากที่จะดูอิจิกะผ่านทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ การที่อิจิกะชอบฝืนตัวเองแล้วก็รู้ว่าเป็นคนอ่อนแอแค่ไหนนะครับ สิ่งพวกนี้ฟูทาโร่ก็รู้หมดเลยครับ ดังนั้นฟูทาโร่ก็เลยชอบอิจิกะนะครับ และแล้วอิจิกะก็สวนกลับมาทันทีนะครับว่าถึงเป็นอย่างนั้นก็ควรที่จะล้มเลิกความตั้งใจเสียเถิดนะครับ ฟูทาโร่ก็ทำตาโตแล้วก็ถามว่าฮะ อิจิกะเขาก็ทำหน้าเศร้านะครับ แล้วก็บอกว่าถึงแม้เธอจะพูดว่าฉันมีความแข็งแกร่งแข็งแรงเพื่อทำตามความฝันของตัวเองนะครับ แต่ถึงจะยังไงก็เถอะฉันก็ยังทำมันไม่ได้เลย ถ้าให้เทียบกับพี่น้องทั้งหมดห้าคนฉันนั่นแหละเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดนะครับ ดังนั้นฉันไม่สามารถที่จะทำให้เธอมีความสุขได้หรอก เพราะฉะนั้นล้มเลิกความตั้งใจที่จะชอบฉันซะเถิดนะครับ ฟูทาโร่ก็อ้ำอึ้งไปเลยครับ แล้วก็สวนกลับไปบอกอิจิกะว่าอย่ามาดูถูกกันนะ อิจิกะก็ทำหน้าตกใจนะครับ ฟูทาโร่ก็ยืนยันเสียงแข็งนะครับว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอไปคิดอะไรยังไงมาถึงได้พูดออกมาแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของอนาคตนะครับ ไม่ว่าฉันจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขฉันไม่รู้หรอก แต่ว่าเธอไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ เพราะว่าฉันเนี่ยจะเป็นคนทำให้ความเป็นห่วงพวกนั้นหายไปเอง โอ้ฟูทาโร่พูดแบบนี้ค่อนข้างโรแมนติกเลยนะครับทำให้อิจิกะเขินเลยครับ ดังนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วไม่จำเป็นจะต้องกังวลเลยว่าฉันจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขเข้าใจไหมฟูทาโร่ก็เลยถามอิจิกะกลับไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเธอคิดยังไงกับฉันนะครับ อิจิกะเขาก็หลับตานะครับ แล้วก็บอกว่าฉันนั่นนะ แล้วทีนี้อิจิกะเขาก็ร้องไห้ออกมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็พูดด้วยเสียงสั่นเครือนะครับว่าฟูทาโร่ถ้าฉันจะชอบเธอนั้นจะได้ใช่ไหมนะครับแหมเศร้านะครับ เสียงดนตรีก็เศร้าครับ ฟูทาโร่อึ้งไปเลยนะครับ แล้วฟูทาโร่ก็บอกว่าจนถึงตอนนี้ฉันเนี่ยนะทำให้เธอมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ทุกข์ทรมานกับคำพูดของฉันเยอะแยะหลายครั้งนะครับ ขอโทษครับ ทีนี้อิจิกะก็ตอบกลับไปนะครับว่าไม่เลยเธอไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยนะ ฟูทาโร่ก็บอกทำสิฉันทำไปหลายครั้งเลย ทีนี้ฟูทาโร่ก็ยังบอกกลับไปอีกนะครับว่าแต่ว่าแต่นี้ไปนะครับฉันจะไม่ต้องทำให้เธอร้องไห้เสียใจอีกครับ แล้วก็เอามือไปปาดน้ำตาอิจิกะที่กำลังร้องไห้หนักอยู่ตอนนี้นะครับ และทีนี้อิจิกะเขาก็เริ่มยิ้มได้นะครับ แล้วก็บอกว่าน้ำตาที่เห็นเนี่ยมันไม่เหมือนกับน้ำตาเมื่อก่อนนะ เพราะว่าน้ำตาครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความดีใจครับ ฟูทาโร่ก็บอกว่าอย่างนั้นหรอ แล้วทีนี้อิจิกะก็ยิ้มอีกครั้งนะครับ แล้วก็บอกว่าฟูทาโร่คุงฉันก็ชอบเธอเหมือนกันครับ ฉันชอบเธอชอบเธอโดยมาตลอดนะครับ เป็นคำพูดของอิจิกะครับ แล้วก็จบ cutscene แรกของซีนนี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ cutscene แรกของอิจิกะครับ ฉากที่ฟูทาโร่สารภาพรักกับอิจิกะในห้องเรียนครับแหมต้องบอกเลยว่าถ้าทุกคนได้เห็นภาพกับเสียงจริงๆแล้วนะครับ จะรู้สึกอินมากๆเลยครับ เพราะว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็น อี พี แรกนะครับ ฉากบอกรักอิจิกะครับ ถ้าทุกคนอยากจะดูฉากอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากแต่งงานหรือว่าเป็นฉากการสารภาพรักในห้องเรียนของฟูทาโร่กับแฝดที่เหลืออีกสี่คนเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อยากจะดูคลิปแบบนี้คลิปจับฉลากอนิเมะต่างๆที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไปช่องของผมด้วยนะครับ ถ้ามี feedback ดีๆเนี่ยเดี๋ยว อี พี สอง ก็จะตามมาอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย